สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมช่องสวนโสภาอ้อยคั้นน้ำของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับแปลงอ้อยของเราอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ในเครือข่ายของสวนโสภาของเรานะครับ เป็นอ้อยที่ใช้พันธุ์จากสวนของเราแล้วเราก็ดูแลเรื่องการตลาดให้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า อ้อยที่นี่นะครับปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ไม่กี่สิบกอ จะได้ผลผลิตยังไงสวยงามยังไงนะครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยยิ่งดีนะครับ เพราะเราจะ ลงคลิปอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติดตามรับชมเรื่องราวของการทำการเกษตรดีๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องทำเรื่องอ้อยคั้นน้ำเราจะลงคลิปทุกๆสัปดาห์ละสองครั้งเป็นอย่างน้อย เพราะนั้นถ้ายังไงฝากติดตามไว้ด้วย และตอนท้ายคลิปนะครับ เราก็จะมี playlist ดีๆไว้ให้สำหรับดูนะครับ เราเรียง playlist ไว้ให้ตั้งแต่เราเริ่มทำการปลูกมามาเรื่อยๆนะครับ วิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับ จนเป็นสวนโสภาทุกวันนี้ แล้วมีขั้นตอนวิธีการทำการปลูกการดูแลการรักษานะครับ ไว้ให้รับชมกันด้วยฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวแนะนำเจ้าของสวนก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี อาจารย์ทรงศักดิ์นะครับ อาจารย์ที่สวนเนี่ยปลูกอะไรมั่งครับ เดี๋ยวอาจารย์พาพาชมหน่อย นะ โดยเฉพาะอ้อยคั้นน้ำ
เยอะแยะปลูกไว้กิน
ขั้นตอนวิ
อย่างมะม่วงเอออย่าง มะม่วงแล้วก็อย่างฝรั่ง
ครับ
บักซิดา
อันนี้เป็น
<laughs> เออกิมจู
กิมจู
กิมจูครับ
อ๋อ ครับ แล้วปลูกอ้อยเนี่ย ปลูกมานานแค่ไหนแล้วครับอาจารย์
ก็ปลูกเดือนประมาณเดือน กุมภา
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 ดูแลยังไง ปลูกยังไง ระยะห่างยังไง
ระยะห่างก็
แล้วแต่ใจเหรอ
แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่
อันนี้รู้สึกว่าห่างสองเมตร
เออเพราะว่ามันจะได้สลับกับต้นต้นไม้ที่เราปลูก
อ่า ดูไม่แน่นเกินไปใช่ไหมครับ
เออครับแต่ที่จริงก็อยากจะปลูกนี่แหละอยากจะปลูกทีทีจะได้เยอะหน่อย
ครับ อ่า
<laughs> เออ
แล้ว วิธีการปลูกทำยังไงครับ ปลูกแบบเอ๊ะอาจารย์ปลูกยังไง
วิธี วิธีการปลูกก็มันก็ไม่ยากเราก็มีรองพื้นนิดๆมี
อืม ใส่รองพื้นรองพื้นโดย
เออใส่รองพื้นปุ๋ยปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
ไม่ ตอนแรกเพาะมาเป็นต้นก่อนไหม
เออเพาะมาเป็นต้นไปซื้อมาเป็น
อ่า
เป็นตานี่แหละเป็นข้อนี่แหละแล้วก็มาเพาะ
อ่าแล้วเอามาเพาะ เพาะเป็นหน่อขึ้นมา
เพาะไม่นานหรอกพอเป็นหน่อขึ้นมาแล้วก็เอามาลงเลย
ขุดหลุมลึกแค่ไหน
ก็ไม่ลึกก็ประมาณไม่เกิน เอ่อไม่ถึงห้าสิบนะประมาณสามสิบเอง
สามสิบเซน
เออสามสิบเซน
กว้างยาวยังไงต้องกำหนดไหมครับ
ไม่ก็ไม่ได้กำหนด
ไม่ได้กำหนดขุดง่ายๆ
เออ
แล้วก็รองพื้นด้วยปุ๋ยหมัก
เออเป็นปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักเราทำเอง
ทำเองครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็เกลี่ยดินลงสักนิดนึง
เดี๋ยวดินลงแล้วแค่สักนิดนึง
อืม
ก็นี่แหละ
ครับ ก็ให้ผลอย่างที่เห็น
ก็ให้ผลอย่างที่เห็น
อ่า อันนี้ปลูกข้างบ้าน ไม่ได้ให้ปุ๋ยเคมีเลยนะ
ข้างบ้าน ไม่มีไม่ใช้
ไม่มีเป็นปุ๋ยอินทรีย์
เพราะว่าบางทีเราก็ เอ่อตรงนี้เราต้องใช้อินทรีย์อยู่แล้ว
ครับ อืมปลูกหลายอย่างเลย เดี๋ยวอาจารย์รบกวนอาจารย์พาชมสวน
ครับได้เลยได้เลยครับ
ได้ไหมโอเคครับ
อืม นี่ไง แถวหน้านี่ก็ไม่เยอะหรอกบัว
อันนี้ลอกใบ
เออลอกลอกใบ
ลอกใบแล้วก็ม้วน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 
เออม้วนม้วน
คุมโคนไว้ใช่ไหมครับ
อ่าให้มันเป็น ปุ๋ย ต่อไปเขาก็บอกว่ามันอะไรนะเขาบอกว่าไม่อยากจะให้มันคุมเยอะ
อ่า
จริงหรือเปล่าไม่อยากให้คุมเยอะกลัวมันจะกด
กลัวจะเป็นรา
เกิด เป็นราเป็นโรคเป็นรา
อ๋อ แล้วมีราขึ้นไหมครับ
ไม่มี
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 <laughs> เออ
ไม่มี
ถ้าถ้าถ้ามันไม่มีปากแผลเนาะ
เออ อ่า
ถ้ามันไม่ไม่เนื้อมันเปิดเนี่ยอันนี้อันตรายแต่ถ้าเนื้อไม่เปิดอย่างเงี้ยก็ราดำก็เกาะตามโคนก็เป็นเรื่องปกติครับ
เออ เรื่องปกติ
เพราะนั้นกินเขาไม่ได้ง่ายๆหรอกครับอ้อยถ้าเขาตั้งลำแล้ว
เออ ครับ
ครับเพราะนั้นราก็ราครับดูดูราดำเกาะอยู่ตามผิวได้เลย ครับเพราะนั้นแต่ถ้ามีปากแผลเปิดแผลปุ๊บเนี่ย
เออ
นะอันเนี้ยอาจจะเสียหาย ครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูข้างในต่อเนาะอาจารย์นอกจากอ้อยแล้วยังมีมะม่วง
เออมะม่วงมหาชนก
อืม
ข้างใน
มีปลูกอ้อยแซมไป
มีปลูกอ้อยแซมไป มะม่วง
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมสวนข้างบ้าน
แล้วก็หญ้าตรงนี้เราก็มาตัด
ตัดแล้วก็คลุม
สับสับแล้วก็คลุม
อ๋อ
หญ้าเนเปีย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่
แค่ประมาณนี้เนาะ
นี่เราก็เอาตัวนี้มาใส่ด้วย
อ๋ออันนี้เป็น
นี่
อันนี้เป็น
อินทรีย์สังเคราะห์แสง
จุลินทรีย์สังเคราะห์
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสงอ๋อ
ครับเนี่ย เราก็มาผสมกับปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้
ครับ
อ่า หมักทั้งขี้ไก่หมักทั้งขี้วัว
อืม อืม
ผสมผสานกัน
ครับ
แล้วก็มันจะได้เห็นไหมตัวนี้จะสงสัยจะเป็น
อยู่ใกล้ไหม
เอออยู่ใกล้ดินดี <laughs> ลำเท่ากับแขนนี่
<laughs> อยู่ใกล้ปุ๋ย ลำใหญ่
<laughs> กำลังขึ้นใหม่ ประมาณเท่าไหร่เนี่ยหกเจ็ดเดือน
แต่ก็สวยนะถ้า
เนาะ ประมาณนี้เนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในมีอีกใช่ไหมครับ
ข้างใน
นอกจากปลูกลงดินแล้ว
ปลูกใส่ ปลูกใส่วงบ่อ
ปลูกใส่วงบ่อ
อันนี้ก็แตกยอดเยอะเลย
อืม
ขึ้นหน่อเยอะ
ครับ
ข้างบนก็ไปแล้ว เดี๋ยวทำใหม่
ข้างบนนี่เป็น
หน้าฝนเป็นเสาวรส
สับปะรด
เสาวรสไทยลุงแต่ว่ามันฝนตกชุก
เน่า
เน่ารากเน่าโคนเน่า
อืมรากเน่า
เออ
ความชื้น
อ่า
มันเหมือนมันอยู่ใต้ อยู่ใต้ตรงเนี้ยเนาะมันก็เลยแข่งกันแทงขึ้น
แข็งใช่
ก็เลย ลำก็จะยาวจะสูงชะลูด
ครับ
นะ เพราะว่าอยู่ใต้ร่มไม้
สอง
เพราะว่าช่วงแรกเนี่ย รุ่นแรกเนี่ยที่ผมสังเกตคือ รากเขาจะยังไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
การหากินกินอาหารเนี่ยอาจจะยังไม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น หน่อที่แทงขึ้นมาหลังๆเนี่ยก็จะเริ่ม ลำใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าเขากินอาหารได้เก่งขึ้นหาอาหารได้เก่งขึ้น ในสวนตรงนี้ก็ ก็ปลูกไว้ข้างบ้าน
ปลูกไว้ข้างบ้าน
หน้าแล้งก็คั้นน้ำขายได้เลย เพราะบ้านติดถนน
ใช่ครับ
มีรายได้เพิ่มอีกต่างหาก มีความสุขกับการทำสวนเนาะ ต้นพยุงนี่เพาะเองไหมครับ
พยุงพ่อเอง
อายุเท่าไหร่ครับพยุงเนี่ย
มันจะไม่เท่าไหร่ประมาณสองปี
สองปี
สองปี
โตได้ขนาดนี้นะ นี่ก็ต้นพยุงนะครับ
พยุง
ที่ปลูกอ้อยอยู่เนี่ยคืออยู่ใต้ต้นพยุงทั้งนั้นเลยนะครับ ใบพยุงจะคุม
<laughs> จะไม่เท่าไหร่อ้อยจะไม่เท่าไหร่
อ่า อ้อยก็คือเขาก็จะสูงชะลูดนะครับ ก็จะเน้นเรื่องการแทงขึ้นหาแสง แข่งหาแสงนะครับ เขาจะขยายขึ้นด้านบน ไม่ค่อยได้ขยายออกด้านข้าง นี่ตาเดียวใช่ไหมอาจารย์
ตาเดียวครับ
ออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ขึ้นมาใหม่ แต่ถือเอารุ่นแรกประมาณ สิบสอง แล้วกัน บ่อนี้ สิบห้า นะครับ สิบสี่ สิบห้า ก็อยู่ที่อาหารจริงๆ สำหรับอ้อยนะ ผมมองว่าอยู่ที่อาหาร
ครับ
ถ้าอาหารดีก็แตกกอดี อาหารที่ให้ก็ ก็อย่างว่าเนาะ เป็นดิน แล้วก็เป็นปุ๋ยหมัก
เป็นดิน ปุ๋ยหมัก
เนาะ มันอาจจะแบบไม่ได้ให้ผลผลิตลืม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 เหมือนกับใส่เคมี แต่ว่าก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับการบำรุงดิน นะครับ อย่างนี้ เขาแทงรากอากาศเนี่ยอาจารย์จริงๆสามารถ
เอาดินกลบเข้าไปอีกใช่ไหม
คุม ดินกบเข้าไปอีกเข้าหากินได้
ครับ
อีก อ่า เขาก็เริ่มแทงรากอากาศแล้ว โอเค
โอเค
อันนี้คือทดลองปลูกเนาะ ทดลองปลูก
ทดลองปลูกทดลองปลูกครับ
แต่ก็ถือว่า ไม่ยาก สำหรับการปลูกไม่ยาก
ไม่ยาก ขอให้มีพื้นที่
ดูแลไม่ยาก
ครับขอให้มีพื้นที่
และ
ปลูกเลย
ตลาดก็ค่อนข้างต้องการสูง
ครับเพราะว่าเราจะเน้นอินทรีย์อยู่แล้ว
ครับ คือแปลงเนี้ย อันนี้ปลูกข้างบ้านนะครับยังมีอีกแปลงหนึ่งที่ปลูก
ปลูก
ที่สวนอันนั้นก็ปลูกคู่กับพยุง
ที่สวน พยุง
ต้นสัก
ใช่
มีอะไรบ้างครับที่สวนตรงนั้นคือเป็นไม้ใหญ่เลย
มีพยุงสัก
เป็นไม้
มีไม้ใหญ่
ที่แปลงนี้ที่สวนนี้เราก็ดูแลเรื่องการตลาดให้ แล้วก็ความต้องการ อ้อยคั้นน้ำเนี่ยนะครับ มีทั้งปีนะครับ
ครับ
ก็ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะต้องขายละนะเท่าที่เห็นเนี่ย คือยังไงก็ ไม่พอขาย นะครับ คั้นน้ำด้วยนะครับ ขายเป็นลำด้วยนะฮะก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูที่สวน กันว่าจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวฝากไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
นะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ